ครับ วันนี้มาดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะครับ ที่ทำไว้ ครบ2 อาทิตย์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่ทำไว้ครบ2 อาทิตย์แล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ขวดใหม่นะครับอันนี้ เราก็เขย่า นะครับ เขย่าเขย่าไว้นะ ไข่2 ฟองนะครับที่ผมทำไว้มัน ทำได้7 ขวดนะครับแล้วก็มีของเก่าอีก ขวดหนึ่ง ขวดเปล่านั้นผมเอาไปใช้รดต้นกล้วยนะครับปลูกต้นกล้วยใหม่ นะครับ นะ เดี๋ยวอันนี้ของใหม่นะครับที่เราทำไว้ เดี๋ยวเราไปใช้กัน ไปลองใช้กัน ครับ ถ้าเขย่าบ่อยๆก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็น อันนี้ครบ2 อาทิตย์นะครับ ครบ2 อาทิตย์แล้ว แต่มันแดงมันน่าจะแดงตั้งแต่อาทิตย์กว่าๆ8 วัน 10 วันก็น่าจะเป็นแล้วเพราะตอนนี้มันแดงเหมือนของเก่าหมดเลย นะครับ มันเป็นเหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวเราไปใช้กันครับ ไปทดลองใช้กัน สวัสดีครับมาดูการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมน้ำรดต้นไม้นะครับ ก็ไม่มีอะไร ประมาณ นิดๆหน่อยๆ ประมาณนี้ นะครับ ผสมเลย กะเอาครับ ประมาณสักช้อน2 ช้อน แล้วเราก็ผสมนะ ไปลดเลยครับ นี่นะครับวิธีการใช้ การผสมน้ำนะครับ เราก็กะเอาประมาณสัก 2-3 ช้อนก็ได้ครับ ผสมน้ำต่อถัง แล้วก็รดเลยรดต้นกล้วยครับ อันนี้ต้นกล้วยผมปลูก นะครับผมเอา จากกอนั้นนะ กอข้างหน้านู่นนะครับ แยกออกมาได้3ต้น เราก็ตัดเอา เป็นหน่อมานะครับไม่มีราก ก็มาขุดหลุมรดน้ำผสมจุลินทรีย์ตัวนี้ รดน้ำนะครับอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ใบออก นะครับยังไงก็รอด อันนี้ หน้าแล้งนะครับ แต่มีน้ำรดใช้จุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ผสมรด นะครับอาทิตย์ละครั้ง นี่ได้2 อาทิตย์ ผมมาวันไหนผมก็จะผสมรดนะครับดู นี่นะครับ ต้นกล้วย2 อาทิตย์ นะครับ รดด้วยจุลินทรีย์ผสมน้ำ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ นะครับ2 ช้อนโต๊ะ อายุ2 อาทิตย์อายุ ประมาณ14 วันครับ ปลูกใหม่ นี่ฝั่งนี้ต้นเก่า นานแล้ว นี่เป็นหัวปีละ จะเป็น นะครับ ออกหมากออกผลแล้วฝั่งนี้ นะครับ โอเคครับ วิธีการใช้ จุลินทรีย์ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ